ก้อยเดือดชาวเน็ตกั๊กสัมพันธ์นิกกี้ ก้อยอรัชพรและนิกกี้ณฉัตร ถึงแม้ทั้งคู่จะลดสถานะเป็นแค่พี่น้องกัน แต่ทั้งคู่นั้นก็มีน้องหมาไนล่า ซึ่งเป็นน้องหมาที่ทั้งคู่เลี้ยงกันมา และตอนนี้ทั้งคู่ก็ผลัดกันเลี้ยงน้องไนล่าอยู่ จนทำให้มีชาวเน็ตข้องใจและเข้ามาคอมเมนต์ ว่าก้อยนั้นที่อยากเลี้ยงน้องไนล่าเพราะอยากกักความสัมพันธ์กับนิกกี้ไว้หรือเปล่า ล่าสุดเมื่อก้อยอรัชพรเห็นคอมเมนต์นั้นถึงกลับเดือด และตอบกลับคอมเมนต์ว่า หลายคนพิมพ์มาด่ากันแบบว่ากักพี่นิกกี้เห็นแก่ตัวมาก น่ามากค่ะ คืนหมาเขาไปสิ ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนมีความสัมพันธ์กับน้องหมายังไง ส่วนตัวไม่ได้มองว่าไนล่าเป็นแค่หมา มองเป็นลูกชายคนหนึ่ง ก้อยเลี้ยงเขามาเหมือนคนคนหนึ่ง การที่ก้อยเลี้ยงเขามา ก้อยก็มีสิทธิ์เหมือนกัน ก้อยเชื่อว่าไนล่ามีความสุขที่ได้อยู่กับก้อยและกับพี่นิกกี้ ถ้าวันหนึ่งพี่นิกกี้มีคนคุยใหม่ แล้วเขาไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้ มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องคุยกันอยู่แล้ว เราก็ไม่ได้ถูกทั้งหมด แต่นี่คือความคิดของตน